สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ตลาดอาหารสัตว์น้ำในปี 2024 นะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงปี 2025 กันค่ะ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ขับเคลื่อนความต้องการอาหารปลาอาหารกุ้งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ คือจากข้อมูลรายงานอุตสาหกรรมหลาย ๆ ชิ้นเลยนะคะ เปิดมาเนี่ยมีประเด็นน่าสนใจมากคือภาพรวมตลาดโลกเหมือนจะชะลอตัวลงนิดหน่อย แต่ที่น่าประหลาดใจมาก ๆ คือข้อมูลที่ว่าตลาดจีนหดตัวครั้งแรกในรอบ 20 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือภาพรวมปี 2024 เนี่ยนะครับ ถ้าตามรายงานของ Alltech เนี่ย การผลิตอาหารสัตว์น้ำทั่วโลกก็ลดลงประมาณ1.1%แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับในแต่ละภูมิภาค อย่างเช่นละตินอเมริกา แอฟริกา หรือยุโรปเนี่ยก็ยังโตได้อยู่ครับ แต่ก็จะสวนทางกับทางเอเชียแปซิฟิกแล้วก็อเมริกาเหนือที่ปรับตัวลดลง ซึ่งตลาดหลักๆ อย่างสหรัฐ หรือ EU แล้วก็จีนเองเนี่ยก็กำลังเจอแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่แบบส่งผลไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วการที่ตลาดใหญ่ในเอเชียแปซิฟิกชะลอตัวลง โดยเฉพาะจีนที่บอกว่าหดตัวครั้งแรกในรอบ2ทศวรรษเนี่ยค่ะ มันสะท้อนภาพอะไรที่แบบน่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ
สะท้อนภาพชัดเจนมากครับ คือเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ การหดตัวของจีนก็เลยเป็นสัญญาณที่ไม่ธรรมดา ปัจจัยหลักๆ ในเอเชียตอนนี้เลยก็คือ ราคาผลผลิตปลาแล้วก็กุ้งที่มันตกต่ำต่อเนื่องมาสักพักแล้ว ประกอบกับการระบาดของโรคเป็นระยะระยะด้วยนะครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็พลิกให้กลายเป็นตลาดของผู้ซื้อไปแล้วชัดเจนเลยครับทำให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์หลายรายเนี่ยกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนที่สูงมาก แล้วก็คาดว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวครั้งใหญ่ ๆ อีกระลอกหนึ่ง ในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 ครับ
อืม ค่ะ ปัจจัยใหญ่ ๆ เหล่านี้ก็คงส่งผลกระทบต่อแต่ละประเทศแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ อย่างในมาเลเซียล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับมาเลเซียเนี่ยก็เจอความท้าทายเรื่องห่วงโซ่อุปทานครับ คือเกษตรกรเขาพยายามเปลี่ยนจากเลี้ยงกุ้งขาวหรือแวนาไมเนี่ยไปเลี้ยงกุ้งกุลาดำหรือโมโนดอน แต่ปรากฏว่าเจอปัญหาขาดแคลนลูกกุ้งพันธุ์ดีซะงั้น ก็เลยต้องลดความหนาแน่นในการเลี้ยงลงจากที่เคยทำกัน ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงเลยครับทำให้ความต้องการอาหารมันลดลงตามไปด้วย แถมยังมาเจอการระบาดซ้ำเติมของโรคตัวแดงดวงขาวหรือ WSSV และก็โรคขี้ขาว EHP อีกทำให้การฟื้นตัวมันก็เลยช้าลงไปอีกครับ
ค่ะ โรคระบาดนี่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วสถานการณ์ในไทยล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนจะมีเรื่องนโยบายเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ของไทยก็มีความซับซ้อนเหมือนกันครับ คือช่วงปลายปี 2024 เนี่ย เคยมีการระงับนำเข้าปลากระพง ซึ่งก็กระทบกับการเลี้ยงไปช่วงหนึ่งเลยครับ พอตลาดเริ่มปรับตัวได้ก็ดันมาเจอปัญหาขาดแคลนลูกปลาแทน แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องกฎระเบียบการส่งออกลูกปลาไปมาเลเซียอีก แต่ถ้ามองในแง่ดีหน่อยก็คือผู้ผลิตอาหารสัตว์ในไทยเนี่ยเขาพยายามตรึงราคาไว้นะครับ คือไม่อยากเพิ่มแรงกดดันให้เกษตรกรมากไปกว่านี้ ก็เลยหันไปเน้นเรื่องการปรับปรุงคุณภาพอาหารแทนครับ
นอกจากโรคแล้วปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องสภาพอากาศก็ดูจะมีผลเหมือนกัน อย่างที่ฟิลิปปินส์เจอพายุใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์นี่เจอพายุไต้ฝุ่นไปช่วงปลายปี 2024 ก็สร้างความเสียหายให้กับกระชังปลาไปเยอะเลยครับ มันก็กระทบกับการผลิตปลาจาระเม็ดปลาเก๋าทำให้การใช้อาหารลดลง แล้วก็บวกกับปัญหาโรคระบาดอื่น ๆ อย่าง WSV ที่ก็ยังเจออยู่เรื่อย ๆ นะครับ แม้ว่าราคาอาหารจะมีการปรับลดลงมาบ้าง แต่ว่าเกษตรกรก็ยังมีความกังวลเรื่องภาษีศุลกากรที่สหรัฐอาจจะปรับขึ้นอีก อันนี้ก็ยังเป็นความไม่แน่นอนที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ค่ะ ขยับมาที่อินเดียบ้างนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากเหมือนกัน การรับมือกับแรงกดดันด้านราคาคุณภาพที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อินเดียเนี่ยผลผลิตหลักๆ ประมาณ 75%เลย เป็นปลาในกลุ่ม Major Carp หรือพวกวงตะเพียนนะครับ เกษตรกรกลุ่มนี้ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องราคามากครับ พอราคาวัตถุดิบบางตัวอย่างรำสกัดน้ำมัน หรือ DORB หรือกากถั่วลิสง GN เนี่ยมันถูกลง เขาก็หันไปปรับสูตรอาหารกันเลยครับ แต่ก็ยังคาดหวังคุณภาพสูงในราคาที่ต่ำลง อันนี้ก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของนักโภชนาการเลยครับ การแข่งขันก็รุนแรงมากนะครับ จนผู้ผลิตรายย่อยบางรายนี่ถึงกับต้องออกจากตลาดไปเลยก็มี แต่ก็ยังเห็นการลงทุนใหม่ๆอยู่นะครับ อย่าง Growell Feeds เขาก็เปิดตัวอาหารสำหรับสัตว์น้ำวัยอ่อนตัวใหม่ชื่อ Origin แล้วก็มีเรื่องที่ภาครัฐเข้ามาช่วยลดอากรศุลกากรพื้นฐาน หรือ BCD ลงเหลือ 5%เพื่อช่วยหนุนการส่งออกด้วยครับ
อืม ดูเหมือนเวียดนามจะเจอปัญหาโรคระบาดในกุ้งที่รุนแรงมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เวียดนามนี่เจอการระบาดของโรคตัวใสในลูกกุ้ง หรือ TPD หนักมากครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนปี 2024 ที่ผ่านมาทำให้โรงเพาะฟักหลายแห่งต้องหยุดผลิตชั่วคราวไปเลย เกิดภาวะขาดแคลนลูกพันธุ์ตามมา ผลก็คือความต้องการอาหารกุ้งเนี่ยลดลงไปถึง 20-40%เลยนะครับ แต่เวียดนามเขาก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกอาหารสัตว์น้ำรายใหญ่มากๆนะครับ ที่น่าสนใจคือ มีการนำเข้าอาหารสำเร็จรูปไปใช้ในมาเลเซียตะวันออกด้วย ซึ่งตรงนั้นมีกำแพงภาษีอยู่ แล้วก็มีความสนใจเรื่องอาหารปลานิลเพิ่มขึ้นด้วยครับ อันนี้เป็นผลมาจากที่สหรัฐไปเก็บภาษีนำเข้าสูงกับปลาจากจีนนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่เรื่องวัตถุดิบ ซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญมากๆ ตอนนี้แนวโน้มราคาเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม
แล้วก็ลานีญากำลังจะเข้ามาแทนทำให้การจับปลาที่เปรูซึ่งเป็นแหล่งผลิตปลาป่นประมาณ 40%ของโลกเนี่ยกลับมาดำเนินการได้ สต็อกก็เริ่มเพิ่มขึ้นครับ ส่วนราคากากพืชโปรตีนสูงที่เคยพุ่งไปแรงๆ ช่วงปี 2022-2023 ตอนนี้ก็กลับสู่ระดับปกติแล้วครับ คาดว่าราคาข้าวโพดกับถั่วเหลือง ก็น่าจะค่อนข้างทรงตัวไปจนถึงสิ้นปี 2025 นู่นเลย แต่ก็ยังต้องจับตาดูเรื่องนโยบายเชื้อเพลิงชีวภาพของสหรัฐ แล้วก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองโลก พวกนี้ก็ยังมีผลอยู่ครับ
แล้วเรื่องวัตถุดิบทดแทนล่ะคะ อย่างพวกโปรตีนจากเซลล์เดียว หรือว่าอาหารจากแมลง มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
อ๋อ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ย มันกลายเป็นประเด็นสำคัญมากๆ ควบคู่ไปกับเรื่องราคาและตอนนี้ แต่ว่าการผลิตในเชิงพาณิชย์สเกลใหญ่ๆ เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นความท้าทายอยู่ครับ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้การแข่งขันในตลาดมันสูงมากจริง ๆ ทั้งเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพ ผู้ผลิตก็ต้องปรับตัวกันไปครับ เพื่อหาวัตถุดิบที่มันคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด
ค่ะ แม้ว่าจะมีความท้าทายเยอะแยะเลยนะคะ แต่ก็ยังเห็นการลงทุนใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่อย่างโรงงานใหม่ของ Skretting ที่จูไห่ในจีน หรือการลงทุนของ Global Feeds ที่อินเดียเมื่อกี้นี้ สิ่งนี้พอบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าอุตสาหกรรมก็ยังมองเห็นศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวอยู่ ซึ่งก็สอดคล้องกับการคาดการณ์ของ Rabobank นะครับ ที่เขามองว่าตลาดสัตว์น้ำที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปเนี่ยจะยังเติบโตเฉลี่ยปีละ 3-4%ในทศวรรษหน้า โดยเฉพาะในกลุ่มสัตว์น้ำที่มีมูลค่าสูงนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แต่ว่าในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยความอยู่รอดของผู้ผลิตอาหารสัตว์หลายราย โดยเฉพาะรายเล็กรายกลาง อันนี้ยังคงเป็นคำถามที่น่ากังวลอยู่ครับ
สรุปได้ว่าภาพรวมตลาดอาหารสัตว์น้ำปี 2024-2025 นี่ มีทั้งความท้าทายนะคะ จากการหดตัวในตลาดสำคัญอย่างเอเชีย ปัญหาโรคระบาด ราคาผลผลิตที่ตกต่ำ แล้วก็ประเด็นเฉพาะของแต่ละประเทศอีก แต่ในขณะเดียวกันก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านวัตถุดิบที่น่าสนใจ อย่างราคาปลาป่นที่เริ่มลดลง การแสวงหาวัตถุดิบทดแทนใหม่ๆ แล้วก็ยังคงมีศักยภาพการเติบโตในระยะยาวอยู่ด้วย
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่น่าคิดตามต่อก็คือว่า ภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำตอนนี้เนี่ย มันกำลังถูกกำหนดโดยปัจจัยที่ซับซ้อน แล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ ทั้งแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม อย่างโรคระบาด สภาพอากาศ นโยบายการค้าที่ไม่แน่นอนต่างๆ แล้วก็ยังมีการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ทั้งสูตรอาหารใหม่ๆ วัตถุดิบทางเลือกต่างๆ คำถามสำคัญก็คือ ในขณะที่อุตสาหกรรมกำลังพยายามหาจุดสมดุล หาเส้นทางการเติบโตต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นการปรับตัวหรือว่าปัจจัยพลิกผันอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกในเร็วๆนี้ หรือไม่อย่างไรครับ